สภากันต่อนะครับ เดี๋ยวมาฟังซีกของ 188 เสียงพรรคร่วมรัฐบาลเดิมกันบ้างนะครับ ว่ามีความเห็นอย่างไร ถ้าประธานสภาจะชื่อ อาจารย์วันนอร์นะฮะอีกสักครู่กลับมาครับ
9 บาททุกวันส่งฟรีทุกวันที่ลาซาด้าราคาดีแค่9 บาทก็แอปทุกวันก็9 บาท วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 แวะมาเช็คอินช็อป 9 บาทได้ทุกวัน ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำที่
กาแฟอาราบัสสปีด 3 in 1 หอม หอม ติดจมูก แบบกระป๋องก็เข้ม อาราบัสสปีดหอมเข้ม คุ้มค่าท้าลอง
ช่วยด้วย
นี่เลย เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
นี่เลยเราจะคิดเซรั่มวิตซีสูง 17%
ให้ผิวดูกระจ่างใส ช่วยลดความหมองคล้ำ จุดด่างดำดูลดเลือนใน 5 วัน ผ่านการทดสอบการระคายเคืองผิว พิเศษแบบซอง 34 บาท ที่7-Eleven ถึง 23 กรกฎาคม 2566
สาวเก่ง แล้วผมล่ะ เก่งเหมือนกันไหม ต้อง Rejoice ที่เก่งไม่แพ้กัน Rejoice 3 คุณค่าในหนึ่งผสานคุณค่าแชมพู เซรั่ม และน้ำหอม ให้ผมนุ่มลื่น หอมยาวนาน ช่วยฟื้นบำรุง Rejoice 3 in 1
ใหม่ เครื่องดื่มโสมอินซัมบิ๊กตั้งใจเต็มที่กับทุกวันโสมอินซัมบิ๊กขวดใหญ่ 10 บาทเท่านั้น
พ่อคะ วันนี้วันหยุดนะ เครียดนะ ให้พ่อพักก่อน ให้พ่อพ่อได้เวลามาสนุกกันโอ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 ริโอ
ซ่อมด้วยความใส่ใจ ดูแลอย่างมีมาตรฐาน อู่ชวนซ่อม อู่คุณภาพสูงที่ลูกค้าวางใจ กรุงเทพประกันภัย
ทำไมถึงเลือกใช้ไลฟ์ลี่จ้ะ
เพราะยืด2เท่า ไลฟ์ลี่ยืดหยุ่น2เท่า สวมเองง่าย แค่ดึงเบาๆ
คล้ายใส่กางเกงใน ใส่เองได้ง่าย
ไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับสบาย และใหม่กางเกงซึมซับตลอดคืน
ค้นพบประโยชน์ดีๆ ทุกเช้าแบบใหม่ ดื่มกูลิโกอัลมอนด์โคกะ ให้วิตามินอ e 100%คอเลสเตอรอล 0%เพราะประโยชน์จากไฟเบอร์ ดื่มกูลิโกอัลมอนด์โคกะแบรนด์ขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น
รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกแชมพูที่ใช่ Clear Ice Cool Menthol ที่รวม3พลังสะอาดช่วยขจัดรังแค ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ทุกดราม่าปัญหารังแค
สวัสดีค่ะอแมนด้ามากับฟาร์มเฮาส์โฮลวีต Let's go ยกย้ายยกย้ายยกย้ายยกยกยกย้ายฟาร์มเฮาส์ขนมปังโฮลวีตอร่อยประโยชน์เยอะเต็มเต็มแผ่นฟาร์มเฮาส์โฮลวีตโฮลวีตไว้ ยังไงก็ได้สนุก
แอทแทกใหม่สารพัดคราบหนักจัดการง่าย ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้แค่กดซักแอทแทกใหม่ มี Micro Wash เทคโนโลยีสลายคราบหนักเหนือขั้น คราบหนักกดซักได้เลยแอทแทกใหม่
ปุ๋ยตากระต่าย อันดับหนึ่งในใจเกษตรกร
ปุ๋ยตรากระต่ายชาวไร่ยกให้เป็นอันดับหนึ่งที่หนึ่งใช้แล้วรับรองติดใจเพราะปุ๋ยอันดับหนึ่งเขาชัวร์เด็ด
ปุ๋ยตากระต่ายชัวร์เดะเดะ
ชีวิต ไม่ soft เลย พัก soft ใจกินไข่ตุ๋นซีพีเนื้อเนียนนุ่ม ซุปละมุน อร่อย พัก soft ใจ อร่อยกับไข่ตุ๋นซีพีลองเลย
ใหม่ เครื่องดื่มโสมอินซัมบิ๊กตั้งใจเต็มที่กับทุกวันโสมอินซัมบิ๊กขวดใหญ่ 10 บาทเท่านั้น
QP มายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย
บีบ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  QP มาโย บีบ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  QP มาโย
QP มายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย
ใหม่มาม่าโอเครสหม่าล่าเนื้อ เผ็ดซ่า ชาลิ้น และกลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลหอม แรง แทงจมูก สองขั้วความอร่อย ลองเลย
แลคเตอร์ซอย125หิวอีกและดื่มแลคเตอร์ซอย ดื่มอร่อยเต็มเต็มลองใช้ชีวิตให้สนุกเติมความสุขไปด้วยกัน ดื่มแลค
ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคเตอร์ซอย ยันฮีวิตามินวอเตอร์ถูกคิดค้นขึ้นโดยโรงพยาบาลยันฮี แต่เราคิดว่าคุณค่าดีๆ มีได้มากกว่าที่เคย น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี 200%ต่อขวด วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ยันฮีวิตามินวอเตอร์
บางครั้งอาจไม่มีใครเชื่อว่าเราทำได้ เราก็ยิ้มสู้ต่อ วันหนึ่งก็ทำได้เอง
ฝันอยากตื่นมาผมสวยแต่ต้องสลาย เพราะผมเสียเปราะขาดร่วง ใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียเปราะขาดร่วงถึง 10 เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค
อยากได้ผิวหน้าสวยดูอิ่มฟู ดูใสเด้งสัมผัสได้ ใหม่ Nivea Extra Bright C and Hya Serum ผสานพลังวิตามินซีเข้มข้น 500 เท่า พร้อมไฮยาลูรอน 3 ขนาด ผิวดูใสเด้งอิ่มน้ำใน 3 วัน ลดแรง day cream แบบซองแค่ 20 บาท ลองเลย ถึง 23 กรกฎาคมนี้
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร มาสด้า2ใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive. ใหม่ Schweppes กลิ่นบลูเบอรี่เลมอนโซดา ไม่มีน้ำตาล เปรี้ยวซ่าเกินต้าน แปลกใหม่ต้องลอง
สนับสนุนโดย สดชวนมื่นๆสองรสสุดฟิน ลิ้นจี่จักรพรรดิและส้มสายน้ำผึ้งต้องลอง ปุ๋ยเกล็ดชาลีเฟตปุ๋ยเกรดดีมีคุณภาพ น้ำปลาแท้ตราปลาหมึกฉลากเขียว จัดจ้านถึงใจ หมักธรรมชาติ 100%น้ำมะขามเปียกเข้มข้น ตราไร่ทิพย์ผลิตจากมะขามแท้ 100%ฟังจีนอกโซลูชันคีโตโคนาโซล 2%สเปรย์ขจัดรังแคบรรเทาอาการคันศีรษะมีวางจำหน่ายแล้วตามร้านขายยาแผนปัจจุบันโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เซวาแอมพลูโสมดำรับสมัครตัวแทนแล้ววันนี้
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูความคิดเห็นของบรรดาซีกขั้วรัฐบาลเดิมปัจจุบันรวมกันอยู่188เสียงนะฮะถ้าประธานสภาผู้แทนราษฎร จะชื่อนายวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติ
ค่ะ
ว่าจะคิดเห็น